สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพักเบรกกันนะคะ เรามาพักเบรกผ่อนคลายสมองหรือผ่อนคลายความเครียดกันเนาะ คลิปนี้ หัวข้อคลิปคือคนที่ออกจากชีวิตเราไปนั้นเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาอาลัยอาวรณ์เราอยู่ไหม เขา ไปมีโลกใบใหม่หรือยัง เขาเสียดายเราไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ให้เพื่อนๆก็ ดูว่ากองไหนเป็นกองในใจแล้วอย่าโกงกันนะ เลือกแล้วเลือกเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคำเฉลยแต่ละกองกันว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะเริ่มจากกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่กันนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเริ่มที่กองที่หนึ่งนะคะ คนที่ออกจากชีวิตเราไปตอนนี้ อาลัยอาวรณ์เราไหม เสียดายเราไหมนะ หรือว่าไปอยู่โลกใบใหม่ของเขาละนะคะ กองที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง ใครเลือกกองไหนก็ อย่าขี้โกงกันนะ เลือกแล้วเลือกเลยเนาะ ขอดูกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ คนที่ออกจากชีวิตเราไป ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อาลัยอาวรณ์เราไหมเนี่ย ยังอาลัยอาวรณ์เราอยู่ไหม คิดถึงเราไหมนะคะ มาดูกัน โอ้ Six of Cups Knight of Pentacles Seven of Wands อืมสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย มองแล้วว่าคนคนนั้นเนี่ย เอ่อ เขาอยากกลับมานะคะ อารมณ์เขาเหมือนกับ เขายังนึกถึงยังอาลัยอาวรณ์อยู่นะ ด้วยความที่ เขามีใจเขายังมีใจมอบให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งแล้วเขายังมีใจมอบให้เขาคิดว่า อืม ตัวคุณน่ะ ก็มีค่าสำหรับเขา แล้วก็ตัวเขาเองก็ ด้วยความที่อาจจะห่าง ออกไปจากชีวิตคุณนานหรือไม่นานหรือก็เพิ่งออกไปก็แล้วแต่มองว่าตอนนี้เขาก็ พยายามคิดพยายามทบทวน พยายามทุกสิ่งอย่างเนาะว่า อยากจะกลับมาน่ะอยากจะกลับมามอบความรักให้ใหม่หรืออยากจะกลับมาสานสัมพันธ์อะไรใหม่แล้วก็ตามแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น เขาก็มองได้แต่คิดอย่างเดียวนะคิดว่านะเพราะว่าเขาคิดว่า มันมีอุปสรรคสำหรับเขา ไม่ว่าด้วยความเป็นอยู่หรืออะไรก็ตามหรืออะไรก็ตามนะตอนนี้แต่คิดว่ามองดูโดยรวมแล้วเนี่ย เขาก็ยังไม่มีใครนะ คิดว่ายังไม่มีใครอยู่นะยังไม่มีอะไรเลยนะโลกใบใหม่ของเขา ต่อให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรก็ตามคิดว่ายังไม่มีใครเลยอะค่ะ กลับมาไหมเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อสิเป็นยังไงบ้างในเมื่อเขาคิดถึงแล้วเนี่ยอยากจะกลับมา มีอุปสรรคเหลือเกิน อุปสรรคเพราะความคิดเขานั่นแหละ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคน พวกทิฐิสูงคิดว่านะคะทิฐิสูง สักหน่อยนึง ดูซิว่ากลับมาไหมเป็นยังไงบ้างโอเค อ่าด้วยทั้งนี้ทั้งปวงอ่ะเขาได้แต่คิดถึงอย่างเดียวแหละวันๆน่ะ เขาก็เป็นคนทำงานเป็นคนมีอะไรในกิจวัตรประจำวันก็ตาม แต่ด้วยความที่ เหมือนกับ ฉันหยิ่งนะฉันยโสนะฉันทิฐิสูงฉันอีโก้สูง ได้แต่คิดได้แต่นั่งเฝ้าเพ้อฝันได้แต่ เฝ้าเพ้อฝันถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะคะได้แต่คิดลอยๆไป ซึ่งไม่มีอะไรเลยแนวโน้มที่ว่า ที่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ไม่มีการ active ไม่มีการอะไรเลยได้แต่คิดอย่างเดียวค่ะคิดจะคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงคุณเนาะ ก็ดูโดยรวมแล้วไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆโอเค ด้วยความเป็นจริงของเขาเนี่ย เขาก็ใช้ชีวิตปกติของเขาไปแหละเพียงแต่ในใจเขาก็ได้แต่นึกถึงคุณอย่างเดียว ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย นะคะยังไม่มี มองไม่เห็นการกลับมาหรือมองไม่เห็น การมีกับมีอะไรใหม่ๆกับใครไปสื่อสารติดต่อพูดคุยกับอะไรกับใครนะ ดูแล้วก็ยังไม่มีใครใหม่เพียงแต่มีแต่เรื่องเก่าๆในหัวสมองเขานั่นเองนะคะสำหรับกองที่หนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราใครเลือกกองที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างคนคนนั้น อย่าแอบเปลี่ยนใจกันนะอย่าแอบเปลี่ยนกองกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกองที่สองเป็นยังไง ไม่รู้เป็นคลิปคลายเครียดหรือเปล่าอ่ะอยากให้คลายเครียดเนอะพักเบรกพักเบรกเป็นคลิปพักเบรกนะคะ อาจจะเครียดยิ่งขึ้น <laughs> ดูโดยดูแล้วน่าจะเครียดยิ่งขึ้นเนอะ กองที่สองคนคนนั้นที่ห่างหายไป ออกจากชีวิตเราไปอะไรอาวรณ์เราไหมเสียดายเราไหม กองแรกเขาเสียดายแล้วแต่เขาทำอะไรไม่ได้ มาดูกองนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ว่าเสียดายเราบ้างไหม ออกจากชีวิตเราไปเนี่ยเสียดายบ้างไหมอะไรอาวรณ์เราบ้างไหมเอ่ย หรือไปจี้จะ ดีด้ากับใครใหม่ มาดูกัน สำหรับกองที่สอง โอ้ Two of Pentacles Ten of Wands มาเลย The Lover แนวโน้มน่าจะดีนะเนี่ย ใครแอบเลือกกองที่สอง เดี๋ยวรอรอดูอีกใบหนึ่งก่อน แนวโน้มเหมือนจะดีเลยค่ะ กองที่สองนะ เป็นยังไงบ้างเขาคนนั้น อืม สำหรับกองที่สองแล้วเนี่ย อืม ดูเขาว่า ยังไงก็ยังอาลัยอาวรณ์คุณอยู่ดี เพราะว่าคุณน่ะ คุณสองคนยังรักกันนะคะ ในใจคุณสองคนยังรักกันเลยอ่ะ เขาคิดอยากจะกลับมานะ คิดอยากจะกลับมาแต่ด้วยภาระหรืออะไรก็ตาม หรือด้วยที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่า เขาเหนื่อยอ่ะเขาเขาแค่เหนื่อยเขาแค่เหนื่อยพยายาม อยากจะประคับประคองให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสองคนเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีอะนะที่ผ่านมา แต่ดูโดยรวมแล้ว เขายังรักคุณเขายังคิดว่าคุณคือคนที่เขารักนะคะ อาจจะด้วยว่า ต่างฝ่ายต่างยังรักกันอยู่เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจณทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย เขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่เลยนะเขายังไม่ทิ้งคุณไปไหนแน่ๆเพียงแต่เขาอาจจะรอระยะเวลาเท่านั้นเอง รอช่วงจังหวะที่เหมาะที่อาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันนะคะพูดคุยเป็นเริ่มต้นรักใหม่เนาะอาจจะมีการกลับมารักกันใหม่อะไรประมาณนี้แต่ดูแล้วช่วงนี้ ก็เขา รอไปก่อนเขารอสถานะหรือรออะไรก็ตามรอเวลา เพราะว่ามันเป็น ช่วงที่เหมือนกับว่าเขาเหมือนเหนื่อยเหนื่อยกับอะไรก็ไม่รู้เนาะเหนื่อยกับแบบว่า อาจจะมีภาระหน้าที่ของเขาด้วยหรือที่ผ่านมารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเกินไปในความรักครั้งนี้เนาะ ความรักครั้งนี้ดูเขาเหนื่อยเกินไปเดี๋ยวดูซิโอเค เขายังเห็นคุณมีค่าเขายังมีใจให้คุณเต็มที่เลยอะ่ะเขายังไม่มีใครเลย สำหรับคนที่กองที่สองนะ ยังไม่มีใครเลยอะค่ะยัง ถือคุณไว้ยังกอดคุณไว้ยังอะไรคุณไว้ยังอะไรอาวรณ์คุณอยู่เลยยังคิดอยากจะกลับมาด้วยแต่ด้วยสถานะสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เขายังมาไม่ได้เนาะ หรือเขาอาจจะเริ่มทำงานอะไรหรือเขามองอนาคตของเขาข้างหน้านะคะ แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น มองดูแล้วว่า ไม่มีใครอีกเช่นเคย สำหรับกองที่สองขอดูหน่อย ไม่มีใครเลยค่ะโสดสนิทโสดเดียวๆโสดแบบมีความสุขอยู่กับงานไปงานตัวเองไป เนาะ โอเคสำหรับกองที่สองคนที่ออกจากชีวิต อาจนะคะอาจมีแนวโน้มนะ คิดว่าน่าจะมีการ วนลูป มากลับมาที่เดิม มาสานสัมพันธ์ต่อระหว่างคุณกับเขาเนาะเพราะว่าดูดูโดยรวมแล้วเนี่ยหัวใจคุณกับเขาก็ยัง อยู่ด้วยกันอยู่เลยยังผูกติดอยู่ด้วยกันอยู่เลยเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกองที่สามนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูขำๆนะคลิปนี้ อย่าจริงจังมาก ดูแบบพักเบรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ากองที่สาม สำหรับคนที่เลือกกองที่สามคนคนนั้น เขาเป็นยังไงบ้างเขาอะไรอาวรณ์คุณอยู่ไหม หรือไปมีโลกใบใหม่แล้วไปอยู่กับใครเอ่ย นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยจริงๆแล้วขออภัยจริงๆใน บางคลิปที่เสียงเบาไป นะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนเลือกกล่องที่สามเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง อืม Three of Pentacles อืมทำไมอารมณ์อารมณ์เดียวกันหมดเลยเนี่ยไม่เข้าใจ Six of Wands Six of Pentacles ทำไมอารมณ์คล้ายๆกันเลยหืไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยนะคะคนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง อือหือ High Priestess โอเค Firebot Fire Sword มา คนเลือกกองที่สามมองดูโดยรวมแล้วก็น่าจะดีหน่อยอาจจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารเจรจากันใหม่นะคะหรืออาจจะมีการกลับมา ของคนรักของคุณที่เขาเดินจากไปแล้วนะอาจจะมีการกลับมาแต่คิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การกลับมาของเขาเนี่ย ทำไมมองดูแล้วว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมี มองว่าน่าจะมีเรื่องเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะเนาะถึงได้มีการกลับมาคิดว่ายังไงก็มีการกลับมา แต่ด้วยว่าที่เขาเป็นคนคิดเยอะ หรือด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ คิดว่าไม่คุณก็เขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองดูแล้วว่า มันอยู่ในสถานะยังไม่ชัดเจนหรือสถานะคลุมเครือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมามันก็เลยอาจจะมีการ มีปากเสียงกันบ้างมีอะไรกันบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่ามีปากเสียงในเรื่อง เงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คิดว่านะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคิดว่ายังไงก็น่าจะมีการ กลับมาพูดคุยกันใหม่นะ อืมคิดว่าน่าจะมีการกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ ขอดูหน่อยสำหรับกองสาม โอเค เพียงแต่ว่า ช่วงที่ห่างๆกันเนี่ย ดูเขาก็พยายามข่ม ข่มจิตข่มใจแล้วแหละพยายามข่มอารมณ์แล้วแหละพยายามที่บางทีก็อาจจะไม่อยากจะนึกถึงอะแต่ด้วยความที่เขาเหมือนกับว่า แพ้ใจตัวเองอะนะ ว่าแพ้ใจ ว่าคุณคือคนที่เขา อยากจะสานสัมพันธ์ต่อนะคะคิดว่ายังไงก็ว่าน่าจะมีทางกลับมานะ คนที่เลือกกองสาม อาจจะกลับมาด้วยเรื่องสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้ ตอนจากไปเขาก็ เป็นเพราะว่าตอนที่เขาจากไปหรือตอนที่เขาเดินหันหลังคุณไปเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องมีปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือเรื่องอะไรก็ ก็ตามที่เกี่ยวกับ ระหว่างคุณสองคนนะ อาจจะมีปากเสียงเรื่องนั้นเขาอยากจะหลบลี้หนีภัยหรืออาจจะหนีหายออกไป หนีความวุ่นวายหนีหนีจากเรื่องการทะเลาะกับคุณก็ได้เพียงแต่เขา ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะแพ้ใจตัวเองเขาจะเริ่มแค่ข่มอารมณ์ข่มตัวข่มอารมณ์ตัวเองไม่ไหว หรือว่ายังไงก็ตามอาจจะมีการกลับมาพูดคุยสื่อสารเจรจากันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองสามนะคะ อืมก็รอลุ้นดูเนาะว่าเป็นยังไง ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับใครก็ดูขำๆเพราะว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปพักเบรก นะคะ โอเคสำหรับกองที่สี่ละทีนี้ ดูกองที่สี่สิเขาคนนั้นมีใครใหม่บ้างหรือยัง คนที่เขาออกจากชีวิตคุณไป นะ อย่าแบบว่าอุ๊ยฉันแอบเลือกกองนี้แล้วอุ๊ยไม่เอาอ่ะฉันเปลี่ยนใจดีกว่ากองนี้ไม่ดีไม่เอานะ เลือกแล้วเลือกเลย เรามั่นใจในเซนส์ของเราเนาะ มองดูแวบแรก แค่แวบแรกอันไหนโดนใจก็นั่นแหละ เหมือนเวลาเราเลือกคู่อะ ถ้าเราเลือกด้วยหัวจิตหัวใจก็ นั่นแหละ คือความ ความรู้สึกแวบแรกแต่ถ้าเลือกด้วยสมองเลือกด้วยเหตุผลแล้วมันก็ไม่น่าจะใช่แวบแรก มันก็น่าจะไม่ใช่คู่ที่แวบแรกแล้วล่ะไม่ใช่คู่ที่ คู่ที่สวรรค์ส่งมาให้ ถ้าคู่ใดก็ตามที่เจอกันแบบ เหมือนรักแรกพบรักครั้งแรก ความรู้สึกแวบแรกแล้วคลิกกันเลยเนี่ยนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าสวรรค์ส่งมานะ โอเค เอาใจช่วยกองที่สี่ใครเลือกเอ่ย เวลาไม่ได้ออกกล้องนี่ สับไพ่แรงแล้วไพ่อ่อนปวกเปียกหมดเลยแต่ละสำรับเก่ามากเลย น่าสงสารไพ่ สำหรับกองที่สี่นะคะ มาเลยค่ะ โอ้อารมณ์เดียวกับ กองที่สองไหม เหมือนอารมณ์เดียวกันเลย เดี๋ยวดูสิเป็นยังไง เขามีใครใหม่ไหมคะ อือหือ Judgment ทำไมอารมณ์เดียวกันเลยอะคะ โอเค ไม่เห็นสักกองว่ามีใครมีใครใหม่ หรือยังไง อืมกองที่สี่เนี่ยเขาบอกว่า ตัวในใจของเขาจริงๆอ่ะเขาก็อยากจะกลับมานะ อ่าเขาพยายามแอบสืบแอบส่องดู มีความคิดเหมือนกันมีความคิดที่ที่จะ อยากจะกลับมาอยากมา ถามความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบนะคะ ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมองดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็เขาว่า นะชีวิตเขาน่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครแล้วอะเนาะ อาจจะไปเริ่มสร้าง ความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือเริ่มสร้างครอบครัวอะไรประมาณนี้ นะแต่ในใจเขาอะก็ยังมีความที่ว่ายังอยากรู้เรื่องของคุณอยากอะไร อยากสืบอยากส่องอยาก พูดคุย นะคะอยากกลับมา สื่อสารด้วยแต่ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเริ่มต้นใครไปใหม่ไปแล้วเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไปแล้วหรือ ปลูกต้นรักกับใครไปแล้ว แต่เขาก็สองจิตสองใจแค่แค่ก็อยากสืบอยากส่องเนาะ ตอนนี้คิดว่าอนาคตเขาเขามองไปที่อนาคตแล้วนะคะเขาชีวิตเขาก้าวไปอนาคตแล้ว มีแค่ความคิดเขาเท่านั้นแหละที่ว่าเออ อยากมาว่าเป็นยังไงบ้างห่วงหาอาทร นะคะ ยังมีความห่วงหาอาทรอยู่ถึงแม้กระทั่งตัวเอง เริ่มต้นกับใครไปแล้ว โอเค เป็นความรักที่น่าจะต่างคน ต่างจบกันโดย ปริยายจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็ไปเริ่มต้นปลูกรักกับใครปลูกต้นรักกับใครแล้วล่ะอือฮึ บางทีมันมีความคิดแค่วนกลับมานั่นเองอยากรู้เรื่องราวของคุณเท่านั้นเอง ชีวิตเขาไปมีความสุขแล้วจริงๆไปเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่มองไปที่อนาคต นะคะ บางทีเขาก็แค่มีความคิดในใจแวบๆเวลาเขาอยู่คนเดียว หรืออะไรก็ตามในเวลาที่ความคิดของเขาในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเขาก็แค่ ยังอยากรู้ข่าวสารของคุณเท่านั้นเพียงแต่ว่ารักครั้งนี้มัน มันจบกันไปโดย สมบูรณ์แบบเท่านั้น จบกันไปแล้วคิดว่าจบแล้วแล้วก็ เขาไปปลูกรัก ปลูกรักกับใครก็ไม่รู้ อืม ด้วยสถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองสี่นะคะ อือฮึ เขาคนนั้นไปจริงๆ โอเค แค่เพียงคิดถึง แล้วในใจเขาก็ เขาก็ยังไม่นิ่งพอด้วยซ้ำไปในใจเขาน่ะต่อให้เขาไปปลูกต้นรักกับใครหรืออะไรก็ตามแล้วเนี่ยในใจเขายังนิ่งไม่พอในใจเขายังแอบมาแวบๆอยากจะ แอบอยากจะรู้เรื่องของคุณ แอบอยากจะคิดถึงคุณประมาณนี้เนาะแต่ด้วยว่า ชีวิตเขามุ่งหน้าไป ไปข้างหน้าแล้วแหละ พุ่งเป้าไปข้างหน้าแล้วแหละ นะคะ จบละสี่กอง ไม่รู้ของใครเลือกอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ ไว้เรามาดูกันว่าเผื่อมีคลิปอะไร พักเบรกออกมาใหม่บ้างนะ ถ้าใครอยากมีคอมเมนต์อะไรก็ อยากให้ลงคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ในช่องนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เนอะนี่คือการเปิดไพ่แบบ ขอให้อยากดูแบบว่าสนุกสนุกอะไรก็ตามดูแบบแก้เซ็งไปเนาะ เพราะว่านี่คือการ เปิดไพ่พักเบรกเอาสนุกคลายเครียดพักสมองกันก่อนเนาะ ไม่รู้จะเครียดขึ้นหรือคลายเครียดก็ไม่รู้นะคะโอเคสี่กองจบละเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าจะมี อะไรใหม่ๆบ้างสำหรับคลิป pick a deck นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ